สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็สิพามาอัปเดตนะคะ เลี้ยงแหนแดงไว้สองสัปดาห์นะคะนี่สังเกต เลี้ยงไว้เป็นอาหารหอยนะคะ นี่ ตอนตอนแรกที่เราเลี้ยงนะคะ ในกะละมังเราใส่ประมาณนี้แหละ หลังจากผ่านไปหนึ่งสัปดาห์เขาก็จะขยายเต็ม เต็มกะละมังนี่สองสัปดาห์เขาจะเริ่มเป็นสั้นนะคะ นี่มันจะหนา มันจะหนาเนาะ ปกติมันก็จะแบบมีต้นเดียวแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็ขยายเต็มเนาะ พอผ่านไปสองสัปดาห์นะคะ มันก็เริ่มหนาขึ้นเป็นสั้นเนาะค่ะนี่ เป็นสั้น อันนี้เราก็เอาไปให้อาหารหอยได้เด้อจ้ะ นี่ นี่ค่ะเราเอามาให้หอยเชอรี่สีทอง นี่ หอยเชอรี่เขาก็จะกินเนาะ แบบนี้ค่ะ อันนี้เลี้ยงไว้เป็นอาหารหอยเนาะ เดี๋ยวเขาก็จะมากินจนเกลี้ยงเลยล่ะค่ะ นี่เอาไปอีกนะคะ เพราะว่าหอยมันกินเยอะเนาะ นี่ รับรองค่ะ ตื่นไอ้เช้าขึ้นมานะคะ มื้ออื่นเช้านี่คือเกลี้ยงตับนะคะ เดี๋ยวเราจะให้แบบจนเต็มนี่เลยนะคะ นี่นะคะ อาหารลดต้นทุนเนาะ ปกติบางคนเลี้ยงหอยเชอรี่สีทองนะคะ ก็ต้องให้หัวอาหารเนาะ แต่ว่าอยู่นี่เราบ่ให้เด้อค่ะ เราให้แหนแดงเนาะ ให้ใบพืชต่างๆนะคะ ใบกล้วย ใบผงชูรสเนาะ แล้วก็พวกใบต้นบักหุ่งอิหยังซี้ล่ะค่ะ ใบหม่อนเนาะ มีหยังก็ให้แบบนั้นเนาะค่ะ นี่ก็คือมาอัปเดตนะคะ แหนแดงได้สองสัปดาห์ก็สามารถเอามาเป็นอาหารสัตว์เลี้ยงเราได้เด้อจ้า เดี๋ยวเราสิพาไปเอาอีกเนาะ นี่ ประมาณ อ่ะ กะละมังหนึ่งต่อหนึ่งมื้อเด้อค่ะ กว่าจะเวียนมาครบกะละมังนี้ได้อีกกะ มันก็ขยายเต็มเนาะ มันจะขยายเต็มเลยเด้อค่ะ นี่ รับรองกินบ่เหลือค่ะ หอยเชอรี่สีทองกินช้างก็บ่เหลือกินเสือก็บ่ยั้งเวลาเราออกอะค่ะเราพยายามเอาออกให้หมดเด้อค่ะ แล้วก็ให้เหลือไว้แค่นิดหน่อยเนาะ ให้ไว้เหลือไว้แค่กำมือเดียวพอนะคะ เพื่อจะให้เขาได้ขยายต่อไป เอามาไว้นี่บ่แม่นเอามาไว้ขยายเด้อค่ะ เอามาให้หอยเชอรี่กิน แบบนี้นะคะ แค่นี้บอกเลยว่าบ่พอเนาะ เพราะว่าเขาค่อนข้างเยอะ กินแป๊บเดียวเขาก็หมดค่ะ แค่นี้เนาะ ค่ะ ให้เขาเหลือประมาณนี้ก็พอเนาะ ให้เขาเหลือประมาณนี้ก็พอ นี่ค่ะ แล้วก็ให้เขาปล่อยไปอีกอาทิตย์หนึ่งนะ เขาก็จะขยายเต็มขึ้นมาอีกแบบเนี้ยค่ะ เขาก็จะขยายเต็มขึ้นมาแบบเนี้ย นี่ค่ะ แบบนี้เนาะ แหนแดงเลี้ยงง่ายเนาะค่ะ ก็ลองไปเลี้ยงเบิ่ง ลดต้นทุนอาหารเนาะ บ่ต้องซื้ออาหาร แล้วก็อ่า สัตว์เลี้ยงที่เราเลี้ยงไว้ก็ปลอดภัย เวลาเรากินเราหยังก็ปลอดภัยเนาะ บ่ต้องให้หัวอาหารเนาะค่ะ ก็ดีต่อสุขภาพเราเอง อันนี้ก็มาอัปเดตให้เบิ่งเด้อค่ะ ว่าเลี้ยงแหนแดงมันเลี้ยงง่าย แล้วก็ให้เห็นการเจริญเติบโตจากหนึ่งสัปดาห์สองสัปดาห์ให้เบิ่งเนาะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์เด้อค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้สำหรับมือใหม่เด้อ เลี้ยงใหม่ๆก็เลี้ยงใส่กะละมังแบบนี้ก่อนเนาะค่ะ มันก็สิเฮ็ดให้เราแบบค่อยๆเรียนรู้ค่อยๆฝึกไปเนาะ ค่ะสำหรับอ่าคลิปนี้ก็คงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันใหม่เนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ